ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Develian สำหรับในวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับเรื่องราวของฉลามและหลายคนอาจจะคิดว่าฉลามอีกแล้วเหรอใช่ครับฉลามแต่เป็นฉลามที่ค่อนข้างจะแปลกนิดหน่อยแน่นอนว่าไม่ใช่ฉลามโบราณหรือเมกาโลดอนอะไรทั้งนั้นแต่ฉลามที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันในวันนี้ก็คือเป็นฉลามที่หน้าตาดันไปคล้ายกับหมูใช่ครับหมูนี่แหละครับหลายๆคนฟังแล้วอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะมีเหรอฉลามแบบนี้ผมบอกเลยว่ามีแน่นอนส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ เรื่องราวการค้นพบสัตว์แปลกๆเกิดขึ้นได้อยู่เสมอโดยเฉพาะสัตว์ที่อยู่ใต้มหาสมุทรที่มนุษย์เราสำรวจไปได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นและเมื่อเร็วๆนี้เจ้าหน้าที่กองทัพเรือจากอิตาลีได้ค้นพบสัตว์ประหลาดที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตบริเวณน่านน้ำที่ท่าเรือดาเซนาเมดิเซียในเมืองเปอร์โตเฟราโยบนเกาะเอลบาประเทศอิตาลีหลังจากที่พวกเขาดึงมันมาจากน้ำสิ่งแรกที่พวกเขาเห็นก็คือมันเป็นฉลามแต่หลังจากที่เห็นใบหน้าของมันพวกเขาก็ต้องประหลาดใจเพราะหน้าตาของมันกลับไม่ใช่ฉลามแต่ดูคล้ายกับหมูซะมากกว่า หลังจากนั้นข่าวลือเรื่องการพบฉลามประหลาดก็แพร่สะพัดออกไปหลายคนต่างลือกันว่ามันเป็นสัตว์กลายพันธุ์ชนิดหนึ่งแต่หลังจากนั้นไม่นานผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ทะเลก็ออกมาบอกว่ามันก็คือฉลามแต่เป็นฉลามสายพันธุ์ Anguilla Rock Shark หรือ Oxynotus centrina ที่หายากมากๆและไม่น่าแปลกใจเพราะมันก็ถูกเรียกว่าฉลามหน้าหมูซึ่งอาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกถึง 2,300 ฟุตสำหรับเจ้าฉลามหน้าหมูที่ถูกพบบนผิวน้ำตัวนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วเรียบร้อยโดยมันถือเป็นหนึ่งในรายชื่อของสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ขององค์กรระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ IUCN และฉลามสายพันธุ์นี้ก็ไม่ค่อยถูกพบเห็นตัวเป็นๆอีกด้วยถึงแม้ว่าการค้นพบฉลามดังกล่าวจะเกิดขึ้นหลายสัปดาห์ก่อนแต่มันก็เพิ่งกลายเป็นกระแสบนโลกโซเชียลเมื่อเร็วๆนี้ซึ่งกว่าที่หลายคนจะรู้ว่ามันเป็นตัวอะไรก็มีข่าวลือออกไปต่างๆนานาว่ามันเป็นสัตว์กลายพันธุ์บ้างเป็นอะไรบ้างตามแต่จินตนาการของคนเราและในตอนนี้ฉลามหน้าหมูก็ได้ถูกส่งไปยังสำนักงานท่าเรือเพื่อทำการศึกษาและหลังจากนั้นก็จะทำการกำจัดทิ้งไปนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ